มันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
อย่าไปแล้วนะพี่ เอาเป็นเหรอ อีหยังวะ อีหยังวะใช่ เดี๋ยว วันนี้นัดเพื่อนเล่นบอร์ดเกมไว้ ต้องไปแล้วเนี่ย ต้องรีบกินแล้วก็ต้องรีบไปเล่นบอร์ดเกม น้องเต้นยาวๆไปเลย ได้ เอาแบบ ผอมไปเลยทีเดียว นี่ผอมอยู่แล้วนะพี่ให้หนูออกกำลังกายเข้าไปอีก <laughs> เต้นเอาให้เอวเคล็ดเลย ขอบคุณนะ อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เปย์ให้ด้วยน่ารักมาก เดี๋ยวกินเสร็จหนูต้องไปบ้านเพื่อนแล้วเนี่ย เลือกเพลงที่น้องชอบเลย <laughs> เพลงที่หนูชอบเหรอ มันก็ ไม่มีหรอก พี่เลือกแหละดีแล้ว เคยเห็นน้องไงในตาม เออ เห็น เห็นจากไหนเหรอคะ เคยเห็นจากไหน โอ๊ยรำคาญผม ดูรูปโปบนหัวดีๆสิครับว่าผม เอฟ ซี ใคร อ๋อพี่เนย ใช่ไหม หนูก็ว่ารูปพี่เนยปะวะ หรือเปล่า พี่เนยปะ ดูไกลๆอ่ะ พี่เนยแหละ เออ พี่เนยของหนู คิดถึงพี่เนย ไม่เจอพี่เนยเลย พี่เนยเป็นคนที่นิสัยดีมาก จากที่ทำงานพิตตี้มาก็ถือว่าเป็นพี่ที่ดีคนหนึ่ง มันก็จะมีไม่เยอะหรอก <laughs> น้องดิมเม่กับน้องเบียร์ พี่เบียร์ก็นิสัยดีมาก พี่เนยก็ดี จริงใจทั้งคู่เลย สวัสดีแบงค์ด้วยนะ ดิมจะไปแล้วเนี่ย ติดตามไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปแล้ว ห้าปี เดี๋ยวพี่เนยน่ารัก ตอนนี้ก็ยังเป็น เอฟ ซี อยู่ใช่ไหม ดีมาก เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่น ตอนนั้นน้องป๊อป ออนผมก็เจอน้องดีม ป๊อป ป๊อปปี้ใช่ปะ เป็นจะไม่เป็นโอ้โหน่ารัก แต่พี่เนยก็รัก FC แหละ เป็นคนที่แบบว่าไม่หยิ่ง ทิชยาอืม เดี๋ยวหนูไปแล้วนะพี่พี่ อิ่มละ <laughs> อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปแล้วจะไป เอ้าพี่อาคิวเพิ่งเข้ามา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ ไว้มาเล่นกับกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย ฝันดี บ๊ายบาย